การแปลภาพทางอากาศทะเบียนทางการกระเหตุออกมาเองว่ามันเป็นจังสี่เด้อจังสี่ตามภูมิศาสตร์
ภูมิศาสตร์บ่ตรงกับทะเบียน
มันบ่ตรงกับทะเบียนค่ะเป็นทะเบียนเดียวมี3แนวเขต มันมีอยู่บ่คะในประเทศไทย ถ้าถือข้าวบ่ว่าได้ค่ะบัดที่นี้ยังบ่ทันแล้วได้ค่ะเพิ่นสิ
คือว่าคือถ้าเราไปสมมติว่าที่มันอยู่ตรงนี้มันก็จะใช่สิใช่ไหม
สรุปให้ผมฟังดูว่าอันนี้มันว่า
สรุป5ไร่ แนวเขตแรกมันออกโฉนดให้เขา แนวเขต2ออกโฉนดให้เขาแนวเขต
แสดงว่าตัวนี้มันอยู่ติดห้องเรียนด้านทิศ เหนือ ทิศตะวันออก เราสิไปบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่ได้
สั่งเพิ่นบ่ได้ ค่ะ
ที่นี่ที่แก้ได้ยังไงแก้มันต้อง
เหนือจดห้วยสำราญ
60
อีหลีมันก็เลยว่ามัน อันในดีนี่ว่าในดีว่าไม่
ศาสตร์มันก็คือ
มันจะตรง
หมู่บ้านนั้นน่ะโดนเต็มๆเลยถูกไหมที่เราอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ ตก
จุดถนน
ติดถนนหลวง มีบ่
4,000ก็คือ
บอกว่าทางด้านทิศเหนือติดอย่างก่อน
ติด ตามทะเบียนที่มหาลัยผู้ละคนได้โฉนดก็มี อันเฮาบ่ได้กันนะคะ เฮาก็เลยว่าคันจังสันก็โละเบิดติล่ะอย่าให้ได้จักคนเอ้ากันสิว่าจังสัน
อยู่มาจนว่าเนาะ
เนาะ มันบ่ถือว่าสมมุติ
ค่ะ แปลมันก็สิกันนิดนึงเหมือนทิศมันบ่ถือแม่นบ่คะท่านต่างหาก คือใช่ใช่ใช่คือในทะเบียนนั้น
รวมกันอบต.ย่าป้อม กับน้องไผ่
ยันพศ 2468 ตามทะเบียนนี้เรามีพื้นที่ในทะเบียนนั้น 4,125 ไร่
กับนายอำเภอ ว่า ในบ้านพระเจ้ามีปัญหาอย่างเที่ย
ครับลองยังแค่ แคบหน่อย
เดี๋ยว ทิศทางมาถือมันเป็นยังไง
ทิศเหนือจด